ประชุม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนลูก จ้า <laughs> มามาอย่ายืนตากแดดเร็ว มาดูมาดูหน่อย มาดูอะไร ว้าว เออ ป้า ป้า ป้าป้า
ไปนะโน่ไม่ใช่ของตา
อย่าไปนะลูกอย่าไปเด้อ
ตา ของตา โน่โน่โน่
บ่ย่านเตะ มักจังสิเย็นเย็นเย็นเพิ่นเย็น
ความน่าเพิ่นละ
หึ
กลัวไหม กลัว
ควายงัว
ก่อนของมาเป็นที่แรกเนี่ย
เป็นกว่า
เออ
ขอเบิ่งทางเสาตอนที่เขาเสา
เออ
เขาบ่ให้เพียรติดปูนเลย สร้างนั่นติดแบบ
อันนี้คือกันเขาเซฟ
เบิ่งสติดึงเกี่ยวไว้เลยครับ
เนี่ยครับ กระโดมเขายังบ่มีสเตย์เนาะอันนี้เขาสเตย์ แม่เบิ่งสลิงสลิงเขาเจ้าดึง
เนี่ย
เออ โดมเขายังบ่มีสลิงเลย
อ๋อ
หน้างานสะอาดครับ หน้างานสะอาด ไม่มีกองขยะ ไม่มีกองเศษไม้เศษปูน เขาก็จะเก็บทุกวันแม้แต่เศษยาสูบขวดเหล้ากับบ่มีเด้ ยังลูก ยังค่ะ เพิ่นไปพักข้างนอกครับเพิ่นอันไหนลูก ไม่หยัง เดี๋ยวพ่อรอผู้รับเหมาก่อน พ่อรอผู้รับเหมาก่อนแป๊บนึง
นั่งโอ้พ่อ
โอ้นางโอ้เพิ่นเยอะเอิ้นนะโอ้เอา
เขาเรียกพ่อมานั่ง
เอา
ยายนั่งด้วยยายนั่งด้วยหน่อย
พ่อได้
มาได้นะ
มานั่งกันนะเอิ้นพ่อมานั่ง อ่ะดีไหมดีไหม ดีไหม โอ้ย เย็นบ่ลูกเย็นบ่ เย็น เย็นเย็นไหมน้องเพชรเย็นไหมคะ สวยไหมสวยไหม สวยไหม สวยไหม สวย ของใคร โอ้ย ของใคร
ของใคร ของใคร
ของแม่จ๋าพ่อจ๋า
ของพ่อ ของแม่ พูดก่อน พ่อ
ใส่ ได้ คือให้
เจ้า ไม่เดี๋ยวเห็น
งาน
สองเก้าไปนะ
เด้ง
ลุกขึ้นเลยลูกลุกขึ้นลุกขึ้น